การแสดงจากอำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับ นำโดยท่านนายอำเภอกุดข้าวปุ้นท่านนายอำเภอชาญบุตรวงศ์นะครับ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลกุดข้าวปุ้นนะครับท่านนายกพินเจริญวงศ์ พร้อมกับทางด้านท่านสส สุชาวดีพิทักษ์พรพันลบตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ ในขบวนนี้นะครับจะมีทางด้านท่าน ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับคุณสุชาวดีพิทักษ์พรพลบนะครับเข้าร่วมในขบวนการแสดงชุดนี้
ค่ะ กุดข้าวปุ้นเมืองอู่ข้าว พระเจ้าใหญ่ขุมคำ งามล้ำผ้าทอ บ้านก่อปอถัก ภูขามงามนัก ประชารักสามัคคี นี่คือคำขวัญของอำเภอกุดข้าวปุ้นค่ะ เป็นดินแดนแห่งอารยะอีกแห่งหนึ่งค่ะ
The performance of Kut Khao Pun slogan and motto of the district is Kut Khao Pun, the city of rice, พระเจ้าใหญ่ ขุมคำ beautiful woven fabrics บ้านเกาะปอเกร็ด ภูคำ very beautiful and the people love live life with unity.
ยังเหลือขบวนต้นเทียนให้พี่น้องได้เบิ่งอีกอยู่ประมาณ หกเจ็ด ขบวนนะครับรวมทั้งขบวนต้นเทียนจากอำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะพัก ประมาณบ่ายสองเขาจะพักแล้วก็หาโมงแรกเขามาพอกันในช่วงการแสดงขบวนแห่เทียนภาคกลางคืนมื้อเช้าลุกมาอีกครับมาพอกันอีกเด้อหาสิบเอ็ดต้นเทียนครับอยู่บริเวณพื้นที่แห่งนี้และก็ชุดการแสดงก็จะสลับสับเปลี่ยนไปผู้ที่เพิ่นรับมือนี้มืออื่นเพิ่นบ่ได้มาจะเป็นจากโรงเรียนอื่นจากชุมชนอื่นนะครับเนาะเพิ่นมาไล่ล่ำให้พี่น้องได้เบิ่งกัน แต่ว่าทีมงานถ่ายทอดสดเฮาก็ยังอยู่
ค่ะ ค่ะ
สองมือสองคืนครับทีมงานสวทบนเฮานอนอยู่นี่ล่ะนะครับ บ่ได้เมื่อบ้านเมื่อซองดอกเนาะ
ค่ะเทียนอุบลยนต์ได้ตลอดเดือนนะคะและที่สำคัญค่ะสำหรับปีนี้นะคะวิจิตรห้าภาคแอดอุบลราชธานีแสงศิลป์แห่งศรัทธานะคะจะเริ่มทำการแสดงในเวลา สิบเก้านาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะก็สามารถเข้าไปชมได้นะคะซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท.สร้างปรากฏการณ์แสดงสีศิลป์สุดตระการตานะคะในการจัดงานของอุบลราชธานีค่ะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะเนรมิตสีสันแห่งเมืองอุบลด้วยเทคนิคสมัยใหม่ดังนั้นพลาดไม่ได้ที่จะเข้าไปชมนะคะ
ต้องบอกว่าหลังจากชมขบวนแห่เทียนภาคกลางคืนเสร็จแล้วนะครับชมได้เลยนะครับการแสดงวิจิตรห้าภาคแอดอุบลราชธานีนะครับหลายๆพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นที่ทุ่งศรีเมืองพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอุบลราชธานีศาลหลักเมืองอุบลราชธานีหอไตรกลางน้ำวัดทุ่งศรีเมืองวัดบุรพาและวัดสุปัตตนารามวรวิหารรวมไปถึงข้างศาลหลักเมืองนะครับ ภายใต้การอำนวยการแสดงนะครับโดยท่าน นายอำเภอชาญบุตรวงศ์นายอำเภอกุดข้าวปุ้นพร้อมด้วยผู้บริหารในพื้นที่อำเภอกุดข้าวปุ้นและท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับนางสาวสุชาวดีพิทักษ์พรพันลบนะครับ
ค่ะแล้วก็ยังมีนายกเทศมนตรีตำบลกุดข้าวปุ้นค่ะนายพินเจริญวงศ์นะคะในการแสดงของอำเภอกุดข้าวปุ้นนะคะเป็นการแสดงในชุด กุดข้าวปุ้นเมืองทอผ้าน้อมวันทาประชารักสามัคคีค่ะสร้างสรรค์ขึ้นโดยใช้เพลงมโหรีอีสานผสมผสานกับจังหวะเพลงตังหวายและประพันธ์เนื้อเพลงขึ้นมาใหม่นะคะเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์และที่สำคัญค่ะเพื่อให้สอดคล้องกับการฟ้อนเพื่อแห่เทียนพรรษาเฉลิมพระเกียรติโดยชาวกุดข้าวปุ้นร่วมแรงร่วมใจแห่เทียน โบราณนะคะซึ่งเป็นเทียนขาวเพื่อแซ่สองเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ และความรักความสามัคคีของชาวกุดข้าวปุ้น ภายใต้การดูแลโดยท่านนายอำเภอชาญบุตรวงศ์ค่ะ ขอเสียงปรบมือโตตบมือดังๆให้กับท่านนายอำเภอสุดหล่อนะคะนายอำเภอชาญบุตรวงศ์นะคะ และที่สำคัญค่ะวันนี้ค่ะ ที่ปรึกษาสุดสวยค่ะ ท่านสุชาวดีพิทักษ์พรพันลบค่ะ ท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ พร้อมทั้งพ่อแม่พี่น้องนะคะ ท่านทางเทศมนตรีตำบลกุดข้าวปุ้นค่ะมาร่วมเป็น พุทธบูชาในวันนี้นะคะ
ต้นเทียนเหลืออีกประมาณห้าหกต้นครับพี่น้องอย่าเฝ้าหิวเข่าเด้อ ถ้าหิวก็หิวพร้อมกันมาซะ
แสดงออกถึงความรักและสามัคคี
มันบ่มีแห่เทียนเขาก็หิวพร้อมเนาะ
จากนั้นเราเห็นว่ากุดข้าวปุ้นนี่ก็คือสิมีข้าวปุ้นนะ
ครับ เออ
เป็นเบื้องข้อผ่าเนาะ
จักน้ำอย่างแน่แหละเนาะจักน้ำอย่างแน่เด้หลายน้ำอยู่เด้ผมว่า
ค่ะ แมน
อืม
ค่ะถ้าเบิงแล้วท่านนายอำเภอสิถือหยังมาให้เบิงเนาะ และตอนนี้นะคะอำเภอกุดข้าวปุ้นนะคะพร้อมที่จะนำเสนอเทียนโบราณขนาดเล็กขนาดเล็กได้นี่
เนี่ยบ่หน่อยเด้อนี่ใหญ่อยู่เด้อนะครับยาวพร้อมนะ
ป้า เป็นเทียนขาวนะคะ
ใช่เป็นเทียนสีขาวครับพ่อพี่น้อง่ดูดีๆนะครับที่กุดข้าวปุ้นเทียนสีขาว
ใช สีขาวค่ะเพื่อที่จะได้แซ่ซองสรรเสริญเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาซึ่งการประดิษฐ์ประดอยทุกสิ่งทุกอย่างมีความหมาย
ใช่ครับ
ค่ะ
สื่อความหมายครับ สุดยอดครับเป็นเหมือนกับมงกุฎนะครับใช่ไหมครับเหมือนกับมงกุฎประดับประดาด้วยลวดลายนะครับทำมาจาก
ใช่ใช่
ไม้ไผ่สานนะฮะ
วัสดุธรรมชาติ
วัสดุธรรมชาติ
ค่ะไม่เป็นถือว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะไม่ทำลายโลกนะคะ
ครับ
ขอบคุณคุณภาพเจริญชัย
โดยท่าน สมชาติพงษ์คปนาไกลและคุณธัญพัฒน์พงษ์คปนาไกลนะครับสองผู้บริหารหนุ่มนะครับที่ร่วมสนับสนุนงานประเพณีเทียนพรรษา
ค่ะ เป็นประจำทุกปี
อุบลราชธานีทุกๆปี
สมกับเป็นเมืองทอผ้านะคะดูผ้า
ครับ
โอ้ย
สีสวยงามม
สีสวยงาม
เทียนโบรา
าก
มาก
ณกุดข้าวปุ้นงามอีหลีเนาะครับเนาะ
เนาะ
อีหลีเออเป็นลายที่เป็นอัตลักษณ์นะคะ อ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนกุดข้าวปุ้น ขณะนี้นะคะต้นเทียนอำเภอกุดข้าวปุ้นนะคะซึ่งเป็นประเภทเทียนโบราณขนาดเล็กนะคะก็กำลังจะเข้าสู่สายตาของพ่อแม่พี่น้องนะคะที่จุดแรกนะคะจุดแสดงจุดแรกนะคะ ปีนี้เราก็ยังจัดการแสดงทั้งห้าจุดนะคะดังนั้นหากท่านพลาดจุดที่หนึ่งท่านยังมีจุดที่สองที่สามที่สี่และที่ห้า
อยู่เป็นหมู่กันจนแล้วเด้อพี่น้องเด้ออย่าฟ้าวลูกหนีเด้ออย่าฟ้าวทิมปลากันเด้อ จักหน่อยก็ฮอดขบวนสุดท้ายนะครับแล้วก็เฮาไปพักจากข้าวเนาะไปหาลอกินอาหารแซ่บๆกับข้าวกับน้ำในอุบลเฮาเลาะเบิงเลาะไหว้พระนะครับอยู่วัดนั่นวัดนี้แนวเราเอียก็
ครับ
สิบสองราศี
สิบสอง
สิบสอง
ปี
ราศี
ราศีครับ
นี้นี่
ค่ะ
นะครับเนาะแล้วจังตอนค่ำๆมาจับจองที่นั่งมาเบิงขบวนแห่เทียนพรรษาภาคกลางคืน
แมน ครับ
แสงสีเสียง
โอ้สุดยอดปีนี้สุดยอดจริงๆ
ใช่ค่ะมาเบิ่งวันแนวอุบลเป็นแนวใด
ครับผมสิบอกอยู่ว่าคือว่ามือแรกท่านผู้ว่าก็แสดงบบอย่า
ครับ
บ่แล้วอุบอุบไปอย่าฝ่าวบอกไผ
ฟ้าบอกอย่าฟ้าบอก เอออย่าฟ้าบอกเด้ออย่าฟ้าบอกว่าสั่นเพิ่นว่า
ไหมไทยท่านเห็นแล้วเรื่องไหมทองนี่แหละ
ครับ เพิ่นจะมีหัวเข้มขาดคือยังไหมไทยพร้อมแม่นบ่
ไหมไทยใจตะวันมอบให้ท่าน
บ่
อ่าผม
โอ
หมุนติวๆได้
้
ผมผมนึกว่าไอ้มดแดง
โอ้อันนั้นแปลงกายแล้วค่ะ <laughs> ค่ะ
นี่ขบวนต้นเทียนนะครับ
จากวัดแสนสุขครับพ่อแม่น้องครับ
วัด ครับ
จากวัดแสนสุขมีปออุบลนะครับสนับสนุนด้วย
ประเภท ครับแกะสลักนะครับเป็นประเภทแกะสลัก
ครับ เวทแกะสลัก สีจะเข้มนะครับปอบนนี่กับหมูย่อเนาะเป็นป่ะครับโอ้แซ่บแหละ
หิว
นะฮะ
ใส่คะ
แล้วนี่
อย่าเบาที่ละ
กำลัง บอกบอกแต่อาหารวันนี้เนาะ
<laughs> ตำบักฮุ้งอะไร
รวมสินไทย
อ่ามาแล้วนะครับ
อ่ารวมสินไทยแทรกเตอร์นี่มาสนับสนุนนะครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
นำต้นเทียนเข้าสู่ขบวน
ประเภทติดพิมพ์ขนาดกลางค่ะ
ครับผม
จากอำเภอม่วงสามสิบค่ะ
อืม
งบประมาณนะครับในการจัดทำต้นเทียนต้นนี้ สามแสนสามหมื่น บาทเขาเห็นต้นนี้น้อยยังสิบ่ธรรมดาเด้เนี่ยนะครับงบประมาณในการจัดสร้างเพราะฉะนั้นแล้ว
ครับ
ความคิดประณีตออกมานะครับจากมั่นสมองของคู่เทียนอุบลราชธานีของเฮาครับ
ครับ ครับแรงเงินแรงศรัทธานะครับและลงแรงนะครับแรงใจนะครับถ้าบอ มีความศรัทธาได้เพียงพอนะครับลงแต่แรงเงินอย่างเดียวก็บ่ได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับต้องมีทุกแรงร่วมกันนะครับจึงรังสรรค์งาน ซึ่งสิ่งนี้ทำให้ประเพณีของอุบลราชธานีแตกต่างจากที่อื่นครับ
ครับ ครับ
เนาะ
อาจารย์เบิงสีเทียนงามๆนะครับเนาะติดไล่พิมพ์เทียนเข้าไปนะครับพระครูศรีธรรมวิบูลย์เจ้าคณะอำเภอม่วงสามสิบพระครูอุบลกิจโกศลเจ้าคณะอำเภอม่วงสามสิบธรรมยุทธพระครู
แมน ครับ ครับผม
จารุปริยัติการรองเจ้าคณะอำเภอม่วงสามสิบแล้วก็เจ้าวาดวัดหนองคุณคณะสงฆ์พี่น้องสู้ขู่สะค้นซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้าง
ค่ะ How many piece?
ไม่ละ
เฮ้ยเอาอีกแล้วถามอีกแล้ว
ยากอีกแล้ว How many pieces need?
จักชิ้นอีกแล้วที่ นับบกวยครับ มันหลายอีหลี
เป็นเป็นตะงึด
เป็นตะเงินเป็นตะออนซ่อนนะครับเนาะ
เอามาเบิ้งครับพ่อพี่น้องครับมีคนถามว่าหูพี่หยังเนี่ยว่าแสดงขนาดเนี่ย
หูเป็นอย่างว่าสันนักท่องเที่ยวว่านะคะ
เบิ้งเด้อฟังดีๆนะครับ
สิได้เฉลยหรือสิได้ท่ายกันนอ
ไม่ได้เดี๋ยวทุกวัน